มื้อนี้ดีว่ะ บ่มีผู้ใดมากวน ได้นั่งเบิ่งโทรศัพท์เล่นสบาย ปิ้ว โอ้ เข้าท่าซะแล้ววะ แค่นี้บ่มีผู้ใดมากวน เล่นสบาย อู้ แนนบ่อยู่ว่ะ
อ้าย
อิหยังอีก
เจ้าเฮ็ดอีหยังเดี๋ยวนี้
เล่นโทรศัพท์
เอ้า ข่อยมีแนวสิให้เจ้าเล่น
เล่นหยังอีกวะนี่
เอ้า นี่เด้ ตีฝาหม้อ
ตีฝาหม้อ
เออ ม่วนบักคักเลย
ติ เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดจั่งใด
มา มา เดี๋ยวข่อยสิพาเฮ็ด ยืน ยืน วาง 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 เจ้าหลบฝาหม้อข่อยให้ได้เด้อ
เอาสิ เดี๋ยวเฮ็ดก่อน
ให้ไผเฮ็ด
เออ นี่ล่ะ เฮ็ดเบิ่งก่อน
เจ้าเฮ็ดเบิ่งก่อนติ
เออ
เจ้าเฮ็ดเป็นแล้วบ่
ว้าย ฮู้แล้วว่าจะให้ก้มขึ้นก้มลงซื่อติ
เออ แม่น
เออ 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 เอา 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 พร้อมไปเนี่ย
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วนะ อ้าว หนึ่ง สอง สาม
พอ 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 พอ
ฮะ
พอแล้ว พอแล้ว ตาข่อย
ไม่ กำลังม่วนแหม
บ่ ให้ข่อยเฮ็ดนำแน่ เจ้าอย่าม่วนผู้เดียวติล่ะ
ฟังทันที
เออ
เอาดีเด้อ
โอเค โอเค
หนึ่ง สอง สาม โอ้ย
เจ้าเป็นหยังคือบ่
เล่นหัวมันละ
เจ้าเป็นหยังคือบ่หลบข่อย
หลบโพด นี่บ่หลบ